ค่ะ รวมรถมือ 2 JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ในคลิปนี้ JK มานำเสนอให้ชมกับรถเก๋งมือ 2 ค่ะ ราคาประหยัดนะคะ รถสภาพดีค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้าน 100% รถพร้อมใช้กันได้เลยนะคะ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันค่ะ Toyota soluna หยดน้ำนะคะ เป็นรถยนต์ปี 02 เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ภายในสภาพแบบเดิมๆค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะกำมะหยี่สวยๆ ห้องเครื่องสวยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าของต้องการขายเพราะไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ นำไปใช้งานกันคุ้มๆนะคะ กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะคะ ทางใกล้ทางไกลเดินทางไปกับท่านได้ค่ะ ภาษีปี 67 นะคะ รถอยู่ในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงคุยเจรจากับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปดูไปทดลองขับนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลย ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ